ชายหนุ่มคนนี้นะครับ คุณโอ๊ตมีนนะครับ นักแสดงวัยรุ่นนะครับ ไปตัดผมแล้วปรากฏว่าโดนหูครับ พี่ตุ๊กกี้ครับ เรื่องราวเป็นอย่างไรครับ
จะบอกว่าโอ๊ตมิลเนี่ยเป็นนักแสดงสังกัด
หลังจากนี้
เอ็ม โฟร์ Entertainment เอ็ม โฟร์ Entertainment นะ ได้ออกมาอัดคลิป คลิปคลิปนี้แหละระบายถึงว่าเขาน่ะไปตัดผมที่ร้านตัดผมร้านหนึ่งย่านทองหล่อ ปรากฏว่าช่างน่ะในระหว่างการตัดน่ะเกิดการผิดพลาดทำให้ตัดไปที่ใบหูของตนเอง จนต้องเย็บถึงเจ็ดเข็มเย็บจากด้านในด้วยนะพี่
อืม
ค่ารักษาพยาบาลตัวเองน่ะ ได้จากช่างน่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และไม่มีการรับผิดชอบใดๆเพิ่มเติมแหละนะ แต่ทั้งนี้นั้นอยู่ระหว่างการเจรจา แต่ว่าปรากฏว่าค่าสินไหมต่างๆ ทดแทนหรือต่างๆนานา สืบเนื่องจากร่างกายของเขาตัวเขาและเรื่องราวของงานเขามันมีผลกระทบ แต่ว่าล่าสุดของเรานะคะ ห้องข่าวบันเทิงติดต่อไปคุยกับโอ๊ตมิลเขาจะเปิดเผยเรื่องราวนี้ว่าอัปเดตหน่อยว่าตอนนี้อะไรยังไงจะแจ้งความไหมจะดำเนินคดีหรือเปล่า ถามเลยครับ เชิญครับ
เชิญครับ
โอ้โหตรงนี้เกือบขาดครับทุกคน
แผลเหมือนจะเป็นคีลอยด์ครับพี่
ครับ
มันเป็นไตๆแข็งๆนะครับ เหมือนจะนูนๆออกมา สีมันเปลี่ยนไปสีน้ำตาลออกคล้ำๆครับ
ทางนู้นเขาติดต่อมาไหมครับ ทางร้านตัดผมเนี่ย
ไม่มีครับ ไม่มีเลย ไม่มีการโทรมาหาโอ๊ต ไม่มีการทักมาหาโอ๊ต ไม่มีการ direct ใดๆทั้งสิ้นครับเบื้องต้นทางค่ายก็เจรจาพี่
ครับ
ผมถอยไม่รู้จะถอยยังไงแล้วพี่
อันนี้ ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นไงบ้างครับ?
ไม่โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวโอ๊ตโอ๊ตว่าเดี๋ยวโอ๊ตจะอาจจะต้องไปแจ้งความอะครับ เพราะมีการลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะ โอ๊ตให้เวลาเขาเต็ม max ที่สุดแล้วครับพี่ ตั้งแต่เหตุการณ์แต่ ยี่สิบแปด กันยา ตุลา ตอนนี้พฤศจิกาแล้วครับ
ครับ
มีการจะดูแล after care หลังจากตัดไหม หลังจากนั้นก็คือเงียบหายไป โอ๊ตเนี่ยทำงานไม่ได้อะพี่ โอ๊ตเสียโอกาสไปตั้งเท่าไหร่อะ
อืม ก็คือเราไม่สามารถรับงานได้เลยถูกไหมครับ แบบประมาณเนี้ย
ครับ มัน มันเสียโอกาสไปหลาย ๆ อย่าง เสียเงิน เสียเวลา เสียงานเราไปอย่างเงี้ยพี่ แล้วที่บ้านก็เซนซิทีฟมากๆเรื่องเนี้ย แล้วแบบยาย ยายก็โทรมาร้องไห้ทุกวันน่ะ แบบหลานเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยพี่ แม่ด้วยอะไรเงี้ย
แล้วเบื้อง อันนี้เบื้องต้นโอ๊ตสามารถเปิดเผยร้านได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ชื่อร้าน
ผมขอไม่เอ่ยชื่อ
ได้
ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อร้าน ไม่เอ่ยชื่อช่าง หรือใครใด
อ๋อ
ๆ ทั้งสิ้น
ครับ
ครับ เดี๋ยวจะมีผลต่อคดี รูปคดี
อา
ในเรื่องราวของการรักษาดูแลตัวเองมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายและจิตใจผ่านไปสองเดือนแล้วนะ
ครับ
ทั้งนี้นั้นคือหลังจากให้สัมภาษณ์เราแล้วก็วันนี้นะเขาจะไปที่สน.ทองหล่อเพื่อแจ้งความแล้วก็ไปแล้วนี่เนี่ยไปแล้วเมื่อคืนนี้แล้วก็สำคัญคือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะบ่ายสามโมงสิบห้าวันนี้ที่รายการคุยทะลุดราม่าปอเปี๊ยะจะพาเล่าเรื่องนี้แล้วก็ถามเจ้าตัวด้วย
อา ครับผม
เพราะว่าล่าสุดเหมือน feedback กลับมาจากช่างบอกว่า
อืม
ลูกค้าหรือคุณโอ๊ตมิลเนี่ยกระดุกกระดิกหันซ้ายหันขวาไม่นิ่งทำให้มีการผิดพลาดในการตัดผมทั้งนี้ทั้งต้องติดตามว่าเรื่องราวนี้จะจบและจะเป็นอย่างไรบ่ายสามโมงสิบห้าฝากด้วยคุยทะลุดราม่าค่ะ
อืม เดี๋ยวรอเคลียร์ใจกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะพี่อู